นางสาวฐิติภัสร์ โชติเดชาชัยยันต์ครับ
ค่ะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะดิฉันนางสาวฐิติภัสร์ โชติเดชาชัยนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตบางกะปิวังทองหลางพรรคพลังประชารัฐค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องนำเรียนหารือท่านประธานอยู่ด้วยกัน3เรื่องเรื่องแรกนะคะสืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาส ใช้บริการเรือโดยสารสาธารณะบริเวณคลองแสนแสบนะคะปรากฏว่าเรือโดยสารสาธารณะมีควันดำและมีกลิ่นเหม็นมากนะคะซึ่งเรื่องนี้ดิฉันได้เคยนำเรียนหารือท่านประธานสภาไปเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็ได้รับเอกสารจากกรมเจ้าท่าว่า ทางครอบครัวขนส่งนะคะซึ่งเป็นผู้ประกอบการโดยสารเรือสาธารณะจะทำการแก้ไขเครื่องยนต์แล้วก็แก้ไขในเรื่องของควันพิษแล้วก็กลิ่นท่อไอเสียปรากฏว่าผ่านมาปีกว่าแล้วยังไม่ได้ดำเนินการนะคะก็เลยนำเรียนหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารของกระทรวงคมนาคมได้โปรดตรวจสอบแล้วก็ติดตามเรื่องนี้ด้วยค่ะเรื่องที่2นะคะก็เป็นเรื่องที่ดิฉันได้เคยหารือท่านประธานสภาไปเมื่อสมัยประชุมที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการจราจรภายในซอยรามคำแหง 53 แขวงพลับพลาเขตวังทองหลางซึ่งพี่น้องประชาชนมักจะจอดรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะบนพื้นผิวจราจรเป็นสาเหตุให้ พี่น้องประชาชนที่เดินเท้าไม่สามารถเดินเท้าบนทางเท้าได้ก็จะนำเรียนหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานท้องที่นะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตวังทองหลางหรือสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางได้เชิญประชาชนได้มาพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะส่วนเรื่องที่3นะคะก็เป็นเรื่องของปัญหาจราจรภายในพื้นที่บกน.4 โดยเฉพาะสน.ประเวศนะคะ ถนนกรุงเทพกรีฑาซอย 8 ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนใช้พื้นที่บริเวณนั้นในเป็นเส้นทางลัดในการเดินทางไปทำงานในช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ เกิดปัญหาการจราจรคับคั่งเป็นอย่างมากบริเวณกรุงเทพกรีฑาซอย 8 เชื่อมทะลุออกไปคู่ขนานมอเตอร์เวย์นำเรียนท่านประธานหารือไปยังท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้โปรดพิจารณาแก้ไขปัญหาจราจรให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ครับ